เอาใหม่ สวัสดีค่ะ พี่ๆเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนทุกท่านเนาะ วันนี้ยายจ่อย story นะคะยายจ่อยก็จะมานำเสนอนะ ดอกกุหลาบนะคะ กุหลาบของเอโลนะต้นนี้ของเอโลพิเศษมากนะคะ นี่เลย ก็จะประมาณนี้นะคะ ของเอโลเนาะ นี่เลยนะคะ สวยไหมเอ่ยเอโลที่รักขาที่รักเนาะ เป็นยังไงบ้าง นะคะ เป็นกำลังใจให้นะคะ เป็นกำลังใจให้เอโลแล้วก็พี่น้องทุกคนทุกท่านนะคะ นี่เลยกับความเหนื่อย ก็มาชมดอกไม้กับยายจ่อยเนาะชมดอกไม้กับยายจ่อยนะคะ นี่เลย ก็จะประมาณนี้นะคะ ดอกกุหลาบของเอโลที่ยายจ่อยมอบให้นะคะ ก็ สวยนะยายจ่อยว่าเขาสวยแหละนี่เลย นะ ก็ พุ่มก็ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะ แต่ว่าเขามีลักษณะพิเศษเนาะลักษณะพิเศษก็ดูกลีบดอกของเขานะคะ การที่เขาจะออกดอกเนาะออกดอกแต่ละที่แต่ละชิ้นนะคะ ก็จะประมาณนี้เนาะเขามีลวดลายค่ะเขามีลวดลายสวยงามนะคะ มีลวดลายสวยงาม มันเป็นความพิเศษ ซึ่งในสวนนี้ไม่มีใครมีเหมือนต้นนี้นะคะ ไม่มีใครมีเนาะนี่เลย พอเขาเพิ่งจะออกใช่ไหมยังบานไม่หมดสีเขาก็จะเป็นประมาณนี้ แต่พอดอกบานเริ่มโดนแดดโดนอะไรประมาณนี้นะ ก็สีเขาก็จะเปลี่ยนแต่พอดอกเขา เริ่มบานเต็มที่ใช่ไหมสีเขาก็จะเปลี่ยนมาเป็นแบบนี้ดูนะ สังเกตดูว่าสีเขาก็จะแปลกแปลกไปเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนไปนะคะ พี่น้องขานี่เลย กับดอกไม้ของแอโลวันนี้ยายจ่อยนำเสนอนะคะ เพราะเขาบานเต็มต้นหมดแล้วเนาะ <laughs> แอโลขา เพราะเขาบานเต็มต้นดูนะโอ้ยยายจ่อยตัวเตี้ยเอามุมสูง อย่างนี้นะคะ มุมสูงก็จะประมาณนี้ เนาะ ก็จะประมาณนี้นะคะ โอเคแอโลขาถูกใจไหมคะ ถูกใจใช่เลยไหม พอใจหรือไม่พอใจอย่างไรบอกยายจ่อยได้นะคะ บอกยายจ่อยเนาะยายจ่อยส่งกำลังแรงใจให้แอโลเสมอนะคะ รักแล้วก็เป็นห่วงด้วยเนาะ รักแล้วก็เป็นห่วงนี่เลย ก็ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณนะคะ พี่น้องทุกคนทุกท่านยายจ่อยขอฝากคลิปนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของพี่น้องทุกคนทุกท่านด้วยเนาะแล้วขอมอบอากุหลาบพุ่มนี้นะคะ ให้เป็นกำลังแรงใจพี่น้องชาว YouTube ทุกคนทุกท่านนะคะที่เข้ามาเนาะแล้วก็นู่น ก็จะเป็นสวนของยายจ่อยใช่ไหมดอกไม้ก็เริ่มบานนะคะ เริ่มบานนี่แหละแล้วก็ส่วนนี้โซนนี้ก็จะเป็นดอกไม้ทั้งหมดนะคะ นี่เลย ก็จะดอกออกดอกไปเยอะแล้วแหละแล้วก็มันโดนฝนโดนประมาณนั้นมันก็จะช้ำจะประมาณนี้เนาะ นี่แหละมุมนี้ก็จะเป็นดอกไม้ซะส่วนใหญ่ส่วนอยู่บนซุ้มนู่นนะคะ ก็จะเป็นดอกกุหลาบเช่นกันเนาะดอกกุหลาบเช่นกัน ก็จะประมาณนี้นะคะสวนยายจ่อยเนาะในขณะนี้นะคะ นี่เลยแอโลค่ะนะคะเนาะเป็นกำลังใจให้แอโลและพี่น้องทุกคนทุกท่านนะคะ คลิปนี้ยายจ่อยขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ พี่น้องค่ะทุกคนทุกท่านบ๊ายบาย